อ่ะ สวัสดีครับผมผมวสินทร์อินดี้นะครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะวันนี้ได้เจอเข้าหน้าเข้าตากันบ้างนะครับส่วนมากก็จะเจอแต่คลิปเป็นอ่าพระหรือว่าวัตถุมงคล วันนี้นะครับพอดีผมว่างๆแล้วก็อ่าเอาพระมาให้ดูด้วยนะครับวันนี้อดใจไม่ไหวแล้วกับรุ่น รวยพันล้านหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะครับเป็นซีลเดิมเนื้อเนื้อเงินนะครับผมก็เลยจะลองแกะให้ดูนะว่าเป็น เลข number อะไรนะครับอ่าอดใจไม่ไหวที่แรกว่าจะแบ่งปันให้คนอื่นเอาไปลุ้นเลขเองนั่นแหละนะแต่ก็ นะเหมือนโรคจิตหรือเปล่าอยากจะรู้นะครับว่าข้างในนี้เป็นอะไรนะแต่วันนี้นะครับก่อนที่เราจะเปิดเดี๋ยวผมจะขอเปิดกล่องนี้ให้ดูก่อนนะครับเป็นพัสดุที่ส่งมาเพิ่งมาถึงวันนี้เลยนะครับเอ่อได้มาจากอะไรเนี่ยนะจำหน่ายรับเงิน อ๋อนะครับอ่ะมาอาจจะไม่ใช่พระเครื่องนะเดี๋ยวผมจะขอเปิดให้ดูก่อนนะ น่าจะเป็นจี้นะครับน่าจะเป็นจี้จี้ กรอบนะครับผมกรอบพระนะครับได้สั่งกรอบพระเงินมานะ แล้วก็จะส่ง เลี่ยมให้ลูกค้าแล้วก็จะส่งไปที่ ต่างประเทศนะครับ นี่นะครับผมได้ส่งสั่งมาน่าจะสองอย่างสองกรอบนะครับน่าจะเป็นรวยพันล้านอันนึงนะครับ นะ น่าจะเป็นรวยพันล้านอันนึงแล้วก็จะเป็น กรอบเนื้อเงินของ รวยรุ่งเรืองนะครับน่าจะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะให้ดู
เข้าสามเข้าสาม ไปส่งไปต่อ
โอ้มือสั่นเลยนะครับ อ๋อนี่ไงครับผมอันนี้คือเป็นกรอบนะครับ นี่นะครับกรอบเนื้อ กรอบเนื้อเงินนะครับรุ่นรุ่นรุ่นนี้เลยนะครับรุ่นรวยพันล้านที่ผมจะแกะนี่แหละนะเดี๋ยวผมจะเอาใส่ให้ดูนะแต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อยเดี๋ยวผมจะใส่แล้วผมจะสไลด์ให้ดูในคลิป นะครับมาดูกันอีกอันนึงนะครับเป็นของพี่สาว ที่อยู่ต่างประเทศนะ เออเขาใส่กันยังไงนะครับ ลองใส่ให้พี่เขาดูนะครับนี่เป็นเหรียญเล็กๆเองแต่ผมก็งงนะ นะอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอาอุปกรณ์ก่อนนะก็จะมีอุปกรณ์ที่ผมเออ ไม่ต้องไปละ มาเปิดกันดูเลยนะครับเป็น เป็นการเปิดซีลเดิมนะ เอ่อเริ่มต้นที่รวยพันล้านดีกว่านะครับบอกได้เลยนะครับว่ารุ่นนี้ตั้งแต่วันแรกที่พระออกนะเขาลุ้นกันที่ราคาลุ้นละ ห้าพัน บาทเลยทีเดียวนะแต่ตอนนี้นะครับราคาอยู่เท่าไหร่เราไม่รู้นะมันอย่างว่านะครับพระมันมีขึ้นมีลงนะ อยู่ที่ความศรัทธาของแต่ละบุคคลเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปิดเลยนะครับ อ่ะมาดูกันครับผม นี่นะครับ โอ้ย นะนี่นะครับเมื่อแกะกล่องออกเมื่อแกะซีลออกปุ๊บนะราคาก็จะขยับลงนิดนึงนะครับเป็นเรื่องปกติหลายๆคนอยากจะลุ้นเนื้อเองนะอยากจะลุ้นเนื้อเองอยากจะ ลุ้นว่าเลขอะไรอยู่ข้างในนะแต่ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าสมมุติว่าเราเปิดได้นะครับเขาเรียกว่าเราเปิดได้ เลขสวยๆนะครับราคาก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นสูงนะวันนี้เรามาดูนะครับน่าจะจำคร่าวๆนะครับสีออกกำมะหยี่ออกสี เขาเรียกว่าสีอะไรสีม่วงหน่อยนะครับเขาน่าจะเป็นเนื้อเงินลงยาธงชาตินะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเลยนะครับ นี่โอ้โห สวยมากนะครับสวยมากจริงๆเป็นเนื้อ
ก่อนผมจะตัดร้านนู้นนะ
เป็นเนื้อเงินนะครับลงยาธงชาติขอบยาแดง
ก่อนผมจะตัดร้านนู้นร้านเลยไปหน่อย ธนาคารไอ้ก่อนถึงธนาคาร
นะครับขอบยาแดงเดี๋ยวผมจะ
เออเออเลยธนาคาร
เอารูปลงให้ดูนะครับตรงข้างๆนี่แหละนะเดี๋ยวผมเอารูปให้ดู
ตอนนี้ไปทางฝั่งนู้นทางขึ้นมา ทางเตอร์
โอ้โหสวยจริงๆนะครับ
น่าจะลงเดียวกันที่สยามเหมือนกัน
มา
ที่เดียวกันร้านร้านที่เดียวกัน
มาดูกันครับโอ้โหสวยๆ
พอดีเขา
นะ อ่ะมาดูกันตรงนี้ก่อนนะครับ
ปิดร้าน อยากตัดมันคันผมก็เลย
นี่ เหรียญเป็นแบบนี้นะครับเหรียญเป็นแบบนี้เลย
ไม่ไหวแล้วผมผมยาวหน่อยผมก็ตัดแล้ว
เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าเนื้อข้างหน้าเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมต้องขออนุญาตดูก่อนนะ
ยี่สิบบาทผมก็ตัดแล้วนะ รำคาญผมว่าผมยาว ผมคนขี้ร้อนด้วย
เออบางคนบอกว่าสมบูรณ์บางคนบอกว่าไม่สมบูรณ์นะผมก็ต้องเสี่ยงเสี่ยงดูนะครับว่าเหรียญนี้จะสมบูรณ์หรือไม่ นะครับโอ้โหเห็นเลขแล้วนะครับเป็นเลขสองหลักนะครับเป็นเลขสองหลักนะเป็นเลขสองหลักเดี๋ยวผมขออนุญาตส่องก่อนนะนะ เลข number โอ้โหเลข number เก้าสี่นะครับเลข number เก้าสี่ โอ้เลขเก้าสี่ใช่ไหมเนี่ยเลขเก้าสี่จริงๆนะครับสวยจริงๆนะดูสภาพเหรียญ ดูสภาพเหรียญ อืม ด้านหลังโอเคนะครับด้านหลังโอเคมาดูด้านหน้าก่อนนะครับว่าจมูกโอเคไหม ยังกับฝรั่งนะครับเนี่ย จมูกคมมากนะครับจมูกคมมาก สมบูรณ์นะครับเหรียญนี้สมบูรณ์ลงยาไม่ผิดเพี้ยน นะโอเคแปลว่าเนื้อนี้เหรียญนี้นะครับสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาก เนื้อเงินลงยาธงชาตินะครับด้านหลังอย่างนี้เลยนะเลข number เก้าสี่นะครับเลขสวยนะเนี่ยเก้าสี่นะเขาสร้างกันที่ จำนวนกี่เหรียญนะน่าจะหกร้อยนะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะหกร้อยเหรียญเลยนะครับ อ่ะ โอเคนะครับฉะนั้นนะครับเหรียญนี้ผมเปิดรุ่นให้ดูเรียบร้อยแล้วนะส่วนใครอยากจะได้ผมก็แบ่งปันเหมือนเดิมเหมือนเดิมนั่นแหละนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เอ่อโชว์ให้ดูก่อนแล้วกันว่าผมมีเนื้ออะไรบ้าง มาอันนี้ก็รวยพันล้านนะครับรวยพันล้านเห็นไหมสวยๆนะ องค์นี้เขาเรียกว่าเนื้อทองแดงลนดำหน้ากากอันปาก้านะครับเลข number สวยมากนะครับเลข number แปดแปดเลขความร่ำรวยเลขมงคลเลยก็ว่าได้คนส่วนใหญ่นะครับจะชอบเลขแปดแปดเลขเก้าเก้าเลขแปดเลขเก้าหลายๆเลขนะโอ้โหแบบว่าองค์นี้แบบสุดยอดเลยผมว่าจะเอาขึ้นคอนะเหรียญเหรียญนี้นะ มา อีก สององค์นะครับนี่อีกสององค์ องค์นี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงลงยาลายจีวรนะครับทองแดงลงยาลายจีวร สวยนะครับสวยเลขหนึ่งหนึ่งหกนะครับเลขหนึ่งหนึ่งหก สวยจริงๆนะครับหนึ่งหนึ่งหก อ่ะ มาดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับมาดูอีกเหรียญหนึ่ง น่าจะเป็นเหรียญสุดท้ายที่จะโชว์นะครับเขาเรียกว่าเนื้อนี้ก็จะเป็น เนื้อทองทิพย์นะครับเนื้อทองทิพย์นะครับเหรียญนี้ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะสไลด์ให้ดูนะครับว่ามีเหรียญแบบแบบไหนแล้วก็ เลข number อะไรบ้างเดี๋ยวจะให้ดูแบบภาพแบบชัดๆนะครับส่วนใครที่ดูแล้วนะครับอยากจะได้นะครับค่อยทักผมมาอีกทีนึงนะครับอ่ะสุดท้ายนี้นะครับถือว่าเป็นคลิปสั้นๆที่ผมทำขึ้นมานะอยากให้ทุกคนได้ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับวัตถุมงคลของหลวงพ่อต่างๆวันนี้รุ่นรวยพันล้านของวัตถุมงคลหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมสุดท้ายนี้นะครับขอให้บารมีนะครับบารมีของหลวงพ่อและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกคนได้บูชาอยู่จงสำแดงฤทธิ์เดชนะครับหรือว่าให้เกิดพานุภาพให้ชีวิตอยู่ดีกินดีนะครับแคล้วคลาดมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะสุดท้ายนะครับผมประสิทธิ์อินดี้นะครับก็ไม่มีอะไรจะมอบให้ในคลิปนี้เจอเข้าหน้าเข้าตากันแล้วครั้งแรกนะครับก็ ขอฝากไว้ด้วยนะครับกดติดตามช่องหรือว่ากดแชร์ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะเอาวัตถุมงคลมาให้ทุกคนได้ อ่าเขาเรียกว่าศึกษาบูชานะครับสามารถทำได้สามารถทักติดต่อผมมาได้เลยนะครับฝากด้วยนะครับฝากด้วยฝากกดติดตามผมด้วยนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมหวังสมปรารถนาทุกอย่างนะครับสำหรับผมประสิทธิ์อินดี้วันนี้นะครับขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน